สวัสดีครับนี่ครับช่องพี่นนท์รถ พี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป เปิดกล่องสุ่ม ราคา สองพัน บาทเออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ จะเป็นอ่า กล่อง อันนี้จะเป็นกล่องของขวัญครบรอบ เท่าไหร่วะ สิบสองเดือนล่วงหน้าเออ ของขวัญล่วงหน้าท่านผู้ชม มันดีดีขนาดไหนครับมีของขวัญล่วงหน้า นี่ เดี๋ยวก่อนอื่นก็เดี๋ยวผมจะเปิดเพจก่อนนะ ก็เข้าไปกดติดตามนะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันได้นะ เพจก็จะเป็นเพจเนี่ยรถดำสวยๆโซนบ้านกรวดนะครับ อันนี้จะเป็นเพจผมเองนะมีเพจเดียว ก็คนติดตามหนึ่งหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นบวกนะครับเพจจริงคนติดตามจะหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสี่ร้อยกว่าคนแล้วนะครับ แล้วก็อีกเพจหนึ่ง จะเป็นเพจ <coughs> แป๊บนะครับ พี่นนท์รถดั้มซิ่ง วี สองจุดสอง นี่อันนี้จะเป็นอีกเพจหนึ่งนะครับเผื่อใครหาไม่เจอ นะครับ อันนี้จะเป็นเพจสำรองเพจหลักก็จะเป็นรถดำสวยๆโซนบ้านกวดนะครับ เพจนี้ก็เพจเพจผมจริงนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับคนติดตามตอนนี้ หกพันสองร้อยสิบสี่ คนนะครับ เข้าไปกดได้ช่วงนี้ก็ลงแต่รูปก่อนนะครับยังไม่มีเวลาลงคลิปสักเท่าไหร่ เข้าไปก็จะเจอ เปิดเอ่อ ปักหมุดปักหมุดก่อนเลยนะครับเป็น รูปรถเจ้าขุนเงินนะครับเลื่อนลงมาก็จะเจอแบบโพสต์เข้าไปกดไลค์กดแชร์ได้นะครับใครที่อยากฝากรูปโพสต์ก็ เอ่อฝากทางแชทเฟซผมก็ได้ฝากทางแชทเพจก็ได้ฝากใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ รถใครแบบอยากจะอยู่ในเพจของเราอยากจะมีส่วนร่วมในการลงเพจของเราอ่ะ สามารถเข้ามา คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์แล้วก็ สามารถส่งรูปมาได้นะครับหรือว่ามีวิดีโอ รีวิวรถรีวิวอะไรสามารถส่งมาได้หมดนะครับ <coughs> น่าจะลงในเพจรถดำสวยๆโซนบ้านกวดนะครับสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี น้องๆ เอฟ ซี ที่จะส่งคลิปส่งรูปมานะครับ จะเป็นเพจเกี่ยวกับรถรถดำเลยเฉพาะเลยนะ รถแบบรถแต่งรถ คอมแบบอะไรล่ะแบบ คำคม คำคมแบบ คำคมเฉียบๆนะครับใครมีคำคมก็คอมเมนต์มาได้นะครับนี่ ก็ไม่ใช่เพจลังไม่ใช่เพจ <laughs> ไม่ใช่เพจดังอะไรหรอกครับเป็นเพจแบบ ผมก็อยากจะ ให้แบบพี่ๆ เอฟ ซี เนาะได้ มีส่วนร่วมทุกทางนะครับ ทาง YouTube TikTok เพจ Facebook นี่นะครับ ก็นั่นเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลย เดี๋ยวเราจะรีวิวข้างนอกก่อนแล้วกันนะครับ ข้างนอกกล่องก็จะเป็น กล่องสี่เหลี่ยม ไม่มีความเสียหาย อันนี้จะถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐานด้วย เผื่อมันเสียหายนะครับ เผื่อสินค้าเสียหายนะครับ ให้ดู ปึ๊บ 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 ไม่มีรอยแกะนะครับ ไป ไม่รีรอช้าพูดมากแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นกระเป๋านะ เพราะว่าผมอยากได้กระเป๋ามานานแล้ว เพราะว่าตอนแรกก็ใช้เป็น ใบสีอีกใบหนึ่งอ่ะ มัน ใช้ได้แป๊บเดียวมันก็ ขี้เหร่หมดแล้วอ่ะ เพราะว่ามันราคาห้าร้อยกว่าบาท ใช้มาประมาณสามใบแล้วครับ ก็ เหมือนเดิมอ่ะ มันก็ขาดมันก็อะไร เพราะว่าเราใส่ลุย อันนี้จะเป็นของแท้เลยนะครับ <coughs> ส่งมาจาก Pay Playboy Shop นะครับ ปทุมธานี เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับ ใช้นิ้ววิเศษแกะ อ้าวไม่ไม่ตก นี่ ไง แจ๋ว ราคาน่าจะเอาเรื่องอยู่นะ ถ้าเป็นของแท้อะ ใครเคยซื้อบ้าง หรือว่าใครใช้อยู่บ้าง เอา บาดมือไหมเนี่ย ก็เด็กๆอย่าไปหาใช้ตามนะครับ มันไม่ดี เปิดกล่องออกมาแล้ว จะเป็นอย่างนี้ ถ่ายรูปหน่อย สินค้าไม่เสียหายนะครับ เพร มีใบอะไรเนี่ย ใบ เดี๋ยว อันนี้น่าจะเป็นสำหรับ เคลมนะครับ เผื่อกระเป๋ามีความเสียหายนะครับ ส่งไปที่น่าจะเป็นช็อปเขานะครับ นี่มีอะไรให้ด้วย คูปองครับ คูปองลดส่วนลดหรือเปล่า เราขอมอบคูปองส่วนลดหนึ่งร้อยบาทในการซื้อสินค้าครั้งถัดไป ที่มีมูลค่าตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เป็นรูป รูปนี้ก็ กระต่ายนะครับ เห็นตั้งแต่เด็กจนโตนะครับ ชอบแบรนด์นี้ แต่ก่อนก็จะมีเสื้ออยู่แต่มันเล็กใส่ไม่ได้แล้ว แกะยังไงดีเนาะ กลัวมันโดนกระเป๋า เอา อืม เราก็ได้สินค้าแล้วนะครับ นี่ครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ โอ้ใบค่อนข้างใหญ่นะ ดูอ่ะ <coughs> วู้ ราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ เปิด เปิดที่ดู แพงเอาเรื่องนะ นี่ เป็นป้ายของของแท้เลยมั้งนี่ เนี่ย มีรหัส มี คิว อาร์ code นะครับ น่าจะเป็นแท้แหละ แท้ไหม เนาะ เนี่ย ดูดิ ผลิตวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ มา แกะดูกันว่าจะเป็น แบบไหนนะครับ เนาะ ก็ มีกระดาษ นะครับ มีถุงถุงผ้า เดี๋ยวให้ชม นี่น่าจะเป็นแบบถุง เวลาเราไปซื้อเราก็แบบหิ้วได้นะครับ อย่างนี้ ใช่ไหม แทนแทนแทน แทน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  ว้าว โอ้ สวยครับท่านผู้ชม ดูอ่ะ อือหือ เนื้อดีมากเลยอ่ะ เราไปโดนตรงไหนไหมเนี่ย น่าจะไม่โดนนะ อันนี้น่าจะเป็นใบ ใบเอ่อ บาร์โค้ดเลขสินค้านะครับ สินค้ากระเป๋าสะพาย <coughs> งานดีมากเลย น่าจะของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มั้งเนี่ย ลองแกะดูนะครับ สะพายยังไงล่ะทีนี้ จัก เดี๋ยวรีวิวข้างในก่อนดีกว่าว่า มัน ของอะไร Playboy อ่านว่า Playboy หรือเปล่า Playboy นะครับ เขียนไม่ออก เอาซะไม่กล้าใส่เลย ใหญ่อยู่นะ แล้วก็มี อีกช่องหนึ่ง อีกช่องหนึ่งนะครับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ มีห้าช่องครับ ห้าช่อง เยอะนะ สำหรับ อยากอยากสะพายนะ เดี๋ยว แกะก่อน น่าจะเป็นกันรอยนะครับ ความใฝ่ฝันเป็นจริงแล้ว ได้ใส่ของแท้สักที ใส่แต่ของปลอมมา มันต้องตั้งหรือเปล่าเนี่ย ทำยังไงเนาะ ตั้งยังไง หรือว่ามันตั้งไม่ได้ เขาให้ใส่แค่นี้หรือเปล่า แบบนะครับ ผมกำลัง <laughs> มึนอยู่ นี่หรือเปล่า ใช่ไหม อ๋อ รู้แล้ว นี่วะ นี่ เฮ้ย เดี๋ยวลองลุกดู นี่เปล่าวะ <laughs> เสื้อไม่ค่อยเข้าเลยนะ ต้องเปลี่ยนเสื้อไหม นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ เฮ้ย ใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวต้องปรับลงก่อน ประมาณนี้นะครับ อ๋อ รอรอรอ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ